สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนราชนันทาจาสามเสนวิทยาลัย 2ชื่อนางสาวพิรากันพรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ
จากโรงเรียนราชนันทาจาสามเสนวิทยาลัย2 ชื่อนางสาวธิริรัตน์ อิ่มเต็มมาจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ
ชื่อนายกัญญาสิทธิ์ เลาชัยวัฒน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1
วันนี้พวกเราจะมาสอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ ซึ่งธาตุของเรานะคะเบริลเลียมนะคะ อันข้างบนนะคะคือเลขมวลค่ะ ข้างล่างค่ะ คือเลขอะตอมค่ะ ซึ่งก็คือ4นะคะ เราสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้แบบนี้ค่ะ และนี่คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุเบริลเลียมนะคะ ก็คือข้างในจะเป็น2แล้วก็ข้างนอกจะเป็น2ค่ะ แล้วเราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขได้แบบนี้นะคะ ตามนี้ค่ะ ซึ่งธาตุเบริลเลียมนะคะ อยู่ในหมู่ที่2ภาคที่2เบริลเลียมที่2ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ